คนดูครับผมรู้ว่ามีคนดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามครับเอาละครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะผมฝากคนดูกดติดตามกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดให้ผมเลยนะฮะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูคลิปกันเลย เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผม Jack8879 นะครับวันนี้ผมจะมาสอน combo Tusk Act 1ถึง Tusk Act4 นะครับผมอันนี้จริงนะ Tusk Act 1 Tusk Act 2 Tusk Act 4มันไม่ค่อย combo ดีสักเท่าไหร่นะแต่ว่า Tusk Act 4 combo แรงนะก็ combo ค่อนข้างจะดีเลยแต่แบบมันอาจจะหายากหน่อยแหละเหมือนในคลิปที่แล้วผมบอกว่า คิโลอาจจะหายากกว่า Tusk นะฮะแต่ผมว่า Tusk Act 4น่าจะหายากกว่านะฮะ ซึ่งในการได้ Tusk Act 1นะครับซึ่งทุกคนจะต้องไปที่ Evil Palm นะครับหรือว่าอุ้งมือปีศาจเนาะแล้วก็จะมี หลุมอ่ะจะมีหลุมสี่เหลี่ยมมาให้ท่านผู้ชมเดินไปนะแล้วก็เดินไปกด E เลยกดขุดนะฮะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้ Saint Arm มันก็จะเป็นซากศพศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเนาะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้แขนซ้ายของพระเยซูมาแล้วท่านผู้ชมก็กดใช้เลยเนาะแล้วท่านผู้ชมจะได้ Tusk Act 1อย่างนี้เนาะ ซึ่งวิธีได้ Tusk Act 2นะครับท่านผู้ชมจะต้องไปที่ Evil Palm เหมือนกันเนาะแล้วก็จะต้องหาจอห์นนี่โจสตาร์นะครับผมจอห์นนี่โจสตาร์จะเป็นตัวสีนั่นไงพูดไม่ขาดคำไม่นี่ก็เกิดละไอเนี่ยหลุมเนี่ย ซึ่งมันจะต้อง ซึ่งตอนนี้ตัวสตาร์ตัวจะสีฟ้าๆนะก็จะสังเกตได้ง่ายหน่อยนะอาจจะอยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นหรือว่าตรงนู้นก็ได้นะฮะก็มันจะ random นะ ซึ่งที่ผมว่าท่านผู้ชมได้เลยนะก็ไปกดรับ quest กันมาเนาะแล้ว quest มันจะให้เรากดใช้ skill V 600 เมตรนะครับก็พยายามนิดนึงนะมันอาจจะได้ยากหน่อยแหละแต่ก็คุ้มค่านะฮะ ก็กด skill V อย่างเงี้ย600 เมตรนะฮะแล้วท่านผู้ชมก็จะได้ Tusk Act 2นะครับผมโอเคซึ่ง Tusk Act 3ครับในการได้นะครับก็จะต้อง ใช้ skill S นะฮะให้ ตอนเลือดน้อยนะฮะเดี๋ยวให้ลูกน้องๆผมกดตีมาก่อนซึ่งทางด้านของTusk 3นะครับสำหรับการที่จะได้มานะก็จะต้องใช้ skill H ตอนที่เราเลือดน้อยนะกดไปเลย H ฮึบ นี่ไง Not so Noble ก็จะเป็นการฮึดแรงเฮือกสุดท้ายนะครับก็ในอันนี้ไม่ถามว่ามีไหมไม่มีนะเว้ยแล้วมันโคตรจะเท่เลยนะก็จะมีเสียงเพลงของจอห์นนี่ตีมนะฮะก็ แบบเพลงแบบเล้าลมมากๆนะฮะก็โคตรเท่เนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมกดติดแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็จะได้ Tusk Act 3นะซึ่งในการกดติดนะฮะก็ต้องใช้โอกาสนิดนึงนะโอกาสประมาณ 2% มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่น้อยอยู่แหละโอกาสที่จะติดอ่ะแต่ผมกด2ทีแล้วผมได้เลยแบบโชคดีมากแล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้ Tusk Act 3มาแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็จะต้องไปขุดหลุมนะฮะขุดหลุมทรายนะฮะแล้วต้องหาลูกตานะฮะลูกตาของพระเยซูนะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้ลูกตาปุ๊บให้มาคุยกับใจรูนะผมคุยกับใจรูปุ๊บลูกตาเราก็จะหายไปแล้วผมแล้วเราให้ reset ตัวหนึ่งครั้งนะแล้วเราก็จะได้มาเป็น Tusk Act 4นั่นเองนะครับผม โอเคซึ่งทางด้านของ Tusk Act 1ครับ skill ก็จะมีอยู่ไม่กี่ skill หรอกครับก็ skill ก็จะมีแค่ R ฮึบเอา R ไม่โดน R ก็จะเป็นการต่อย1หมัดนะฮะแล้วก็จะติด critical ด้วยนะฮะแบบ R ปุ๊บแล้วก็จะติดแบบ damage สะท้อนนะ R 31นะครับผมคุณดู31 damage เนาะถือว่าไม่แรงไม่ก็ไอ้นี่นะ ต่อไป skill T จะเป็นการยิงเล็บนะฮะยิงเล็บ ก็ต้องชาร์จหน่อยนะยิง1เล็บนะฮะก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะวุ้ยเว้ยแต่ยังดีนุ่ม แล้วก็ น่าจะมีแค่นี้นะเอ้ยผมลืมบอกไอ้ทุก Tusk Act4 อ่ะไอ้ทุก Tusk อ่ะมันจะมี skill H ในตัวมันเองเลยเว้ยแต่ต้องเลือดน้อยกว่านั้นถึงจะใช้ได้นะฮะ ซึ่งทางด้านของ skill V ของ Tusk Act 1นะก็จะเป็นการถลายตัวนะ V ปึ๊บ ก็จะถลายนานอยู่นะอาจจะเร็วกว่าเอ็กคาร่าไม่ใช่เอ็กคาร่าดิอาจจะเร็วกว่าออมิทิกก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะโอเคซึ่งทางด้านของ Tusk Act 2นะครับจะไม่มีอะไรมากนะก็ skill หลักๆก็จะมี skill R ปึ๊บ damage 31นะฮะ skill T skill T ยิง2เล็บนะฮะก็จะ damage 69นะหรือ61นี่แหละจำไม่ได้เมื่อกี้ ต่อไป skill Y ไม่มีนะฮะ skill F ก็จะเป็นการขว้างลูกเหล็กนะฮะนี่ ขว้างลูกเหล็กของไจโรนะแล้วถ้าเกิดว่าศัตรูโดนนะฮะศัตรูก็จะทำการเกาะแตกนะถ้าเกิดว่าศัตรูกดบล็อกนะฮะโอเคขออนุญาตลองอีกทีนะลูกเหล็กปึ๊บปึ๊บปึ๊บรอ cooldown skill F เนี่ยรอ เฮ้ย แล้วก็ขว้างเอ้าทำไมมันไม่โดน เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าโดนแล้วกันนะ damage ก็จะอยู่ประมาณ60นะเดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะฮะ โอเคซึ่งทางด้านของ damage skill F นะฮะเดี๋ยวรออีกทีนะฮะปึ๊บ นี่ไง damage 50นะครับผมแล้วศัตรูจะทำการติด damage สะท้อนด้วยนะ damage สะท้อนนี่คืออะไรถ้าเกิดว่าเรากดบล็อก skill อยู่นะถ้าเกิดว่าโดน skill นี้ไปปุ๊บเกราะก็จะแตกนะเราจะไม่สามารถกด skill X ได้อีกรอบนะถือว่าดีใช้ได้นะฮะ ต่อไป Tusk Act 3ครับผม Tusk 3ถือว่าค่อนข้างจะโกงพอสมควรนะแต่ทักอย่างแต่ <laughs> มัวลิ้นผมบ้างพันหมดแล้วเนี่ยแต่ยังไงก็ตาม Tusk Act 4ก็ยังดีกว่าอยู่ดีเนาะ skill R เป็นการต่อยนะ 31.5 damage เท่าเดิมเนาะ skill T ตุ้มตุ้ม damage 38นะผมยิง2เล็บเนาะ skill F ก็จะเป็นการขว้างลูกเหล็กเหมือนกันเนาะ นี่ไง damage 50นะ เดี๋ยว damage 50นะถือว่าไม่แรงไม่เบานะ ต่อไป skill G ครับผม skill G จะเป็นการมุดดินแล้วก็ไปยิงนะฮะนี่ไงมันจะ random ยิงเลยนะฮะคนดูแบบ skill G กด random ยิงอ่ะถือว่าไม่แรงไม่เบานะ
カモミール入りのハーブティーだ。
skill ผมลืมบอกทุก Tusk นะจะมี skill B นะ skill B คือการกินชานั่นเองนะกินชาปุ๊บเลือดเราก็จะเพิ่ม 35% นั่นเองเนาะโอเคต่อไปรีวิว Tusk Act4 บวกกับสอน combo นะ Tusk Act4 นี่ Tusk Act4 นะครับถือว่าเป็น stand ที่ค่อนข้างโกงนะฮะแล้วก็แบบ แต่ยังไงก็ตาม GR ยังโกงกว่าอยู่ดีนะฮะโอเคซึ่ง Tusk Act4 นะฮะก็มันมี2โหมดนะคุณดูในโหมดขี่ม้าแล้วก็โหมดปกตินะโอเค skill E นะครับจะเป็นการต่อยแบบหมัดรัวนะฮะ damage 49นะครับผมไม่แรงไม่เบาเนาะแบบก็ถือว่าแรงอยู่นะต่อไป skill R ครับผมจะเป็นการจับศัตรูลงมาทุ่มเนาะฮึบ damage 40นั่นเองนะครับติด2รอบนะก็ถือว่าแรงใช้ได้นะต่อไป skill T จะเป็นการยิงเล็บนะฮะ นี่1 2ไม่โดนวะ โอเคเมื่อกี้น่าจะ bug นะฮะ skill T ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยเล็บอยู่เนี่ย ก็จะเป็นการยิงเล็บนะฮะก็ damage นะเดี๋ยวขอลองสักทีปึ๊บ damage 20นะฮะ damage 20นะแต่ว่าไม่แรงไม่ <laughs> ลิ้นมันพันอะถือว่าไม่แรงแล้วก็ไม่เบาเนาะแต่เป็น skill F นะครับผมจะเป็นการยิงเล็บนะฮะ โอเค skill F นะครับจะเป็นการยิงเล็บแล้วให้ Tusk Act4 ไปตีเนาะถือว่าโคตรเท่นะ skill นะskill F ปึ๊บ ตุ้มนี่ไงถลุงไป damage 56นะฮะถือว่าแรงใช้ได้นะ ต่อไป skill G ครับผม skill G ไม่มีนะ skill H ก็จะเป็นการที่เราจะต้องใช้ตอนเลือดน้อยนะถ้าเกิดว่าเราเลือดน้อยปุ๊บเราก็จะต้องใช้ skill นี้ได้นะแล้วก็แบบเลือดเราก็จะเพิ่มมาแล้ว damage ก็จะแรงขึ้นเนาะ ต่อไป skill V ก็จะเป็น skill highlight นะฮะ skill V เส้นไฟโดโคโคทามินี่นี่ไง นี่จะเป็นเบสดาวนะฮะนี่ไงเบสดาวโอลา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  นี่เบสดาวนะฮะ ถือว่าโคตรแรงนะเว้ย ไจโร อาริกาโตไจโรนะฮะ ถือว่าแรงนะเว้ยถือแบบโคตรแรงนะเว้ยแต่ cooldown โคตรนานอ่ะต่อไป skill J จะเป็นการขี่ม้าเนาะแต่ที่ผมเคยบอกไปนะว่า Stand ตัวนี้มันมี2โหมดนั่นเองเนาะโอเค ซึ่ง skill E ของการขี่ม้ามันจะล็อกเป้าเนาะแบบโคตรโกงอ่ะแบบปึ๊บ warp ไปปุ๊บต่อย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 นะฮะ มันต่อยอัตโนมัติเลยนะเว้ยมัน เดี๋ยวใครยิงวะโอเคซึ่งเมื่อกี้นะถ้าเกิดว่าเรากด skill E ตอนที่เราขี่ม้ามันก็จะล็อกเป้านั่นเองเนาะถือว่าโคตรโกงนะเว้ย โอเคต่อไป skill R ครับผมจะเป็นการจับศัตรูลงมาทุ่มเนาะปุ๊บนี่ไง damage 40นะครับผมถือว่าแรงนะถือว่าไม่แรงแล้วก็ไม่เบานะต่อไป skill T เป็นการยิงเล็บนะฮะ ปึ๊บปึ๊บซึ่งยังไงมันก็ไม่โดนอยู่ดีนะเพราะว่าเราอยู่บนตัวม้าเนาะมันยังไงก็ไม่โดนอ่ะโอ้ผมลืมบอก skill Y เป็นการทุ่มตัวฮะแต่ว่า skill นะถามว่าใช้ในการ PVP จริงได้ไหมผมว่าไม่น่าจะได้แบบมันต้อง random อ่ะแบบ skill Y ปุ๊บมันต้อง random นะฮะคนดูแบบฟึบ เนี่ยมันจะทุบอยู่กับที่อย่างเงี้ย บางทีอาจจะไปข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างก็อาจจะโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับผมต่อไป skill F นะครับผมบนตัวม้า ก็จะเป็นการต่อยนะครับผม เหมือนกับตอนที่เราไม่ได้ขี่ม้าเลยนะฮะแค่มันจะอยู่มุมสูงกว่านิดนึงนะฮะถือว่าแรงใช้ได้นะฮะโอเค skill V บนตัวม้าไม่มีมันไม่มีนะฮะมันไม่มีนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต skill H นะครับผมจะต้องใช้ตอนที่เราเลือดน้อยนะ โอเคซึ่ง skill H นั่นก็จะเป็นการเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม damage เนาะ skill H ปึ๊บ คิมบิ นี่ไง ก็จะมีเสียงเพลงขึ้นมาแล้วเนาะแล้วตัวเราก็จะติด stun ประมาณ 1-5 วิไม่ใช่5วิดิ 1-2 วินะครับผมและ damage ก็จะแรงขึ้นเนาะแรงขึ้นปะวะ เดี๋ยวนะ น่าจะแรงขึ้นแหละน่าจะแรงขึ้นแหละนะปึ๊บ ใช่น่าจะแรงขึ้นแหละ ไม่งั้นมันจะใส่ skill H มาทำไมล่ะจริงปะล่ะ ต่อไปนะครับผมจะเป็นการ combo ของ Tusk Act4 นะฮะโอเคซึ่ง combo นะเราจะต้องเปิดด้วย skill E อยู่แล้วนะฮะ skill E ปึ๊บ E เสร็จ กดตี ตี4ครั้งนะฮะยิงยิงยิงกด R ปึ๊บ R เสร็จกด F ปึ๊บ นี่ไง F เสร็จประมาณนี้นะฮะ damage ครึ่งหลอดนะฮะถือว่า damage คิรัวกับ Tusk Act4 ก็พอๆกันเลยนะสำหรับ combo นะก็ถือว่าไม่แรงแล้วก็ไม่เบานะก็ค่อนข้างจะแรงอ่ะเพราะขึ้นหลอดมันครึ่งหลอดอ่ะมันโคตรแรงเลยเว้ยคุณดูต่อไปอีก combo นะจะเป็น combo มันตัวม้าเนาะ combo มันตัวม้าก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ E E เสร็จ E เสร็จ E เสร็จกด R R R เสร็จกด F ประมาณนี้นะครับผม ถือว่าค่อนข้างจะเบากว่า combo ที่ไม่ได้ขี่ม้านะแต่ว่ามันก็โอกาสติดมันก็จะเยอะด้วยแหละยกเว้นตอนที่ว่าตอนที่เราไม่ขี่ม้ามันก็จะติดบ้างไม่ติดบ้างนะแต่ยังไงก็น่าจะติดแหละนะฮะ โอเคซึ่งนั่นก็เป็นการรีวิว Tusk Act4 แล้วก็รีวิว combo ของตัวมันนะโอเคเอาละครับสำหรับคนที่รักกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ คำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดผมก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้นะฮะวันนี้ผมขอ20 ไลค์นะคนดูผมขอ20ไลค์นะวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมไปละสวัสดีครับผม
And kiss me slowly.